ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นที่น่าปลาบปลื้มยินดี มีพระสงฆ์จากอารามต่างๆมากันจำนวนมากมาย ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ พระเถรานุเถระจากอารามต่างๆอาทิตย์ที่แล้วมาเจ็ดรูป ก็ขอนิมนต์ให้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ เป็นที่ปลาบปลื้มยินดีของท่านสาธุชนทั้งหลาย
U A six M J B A
โอ้
R C.
อ้าวมีอะไรเข้าไปเยอะเลย ฮะฮะ อ้าวลองดูอาจารย์ฝ่ายเทคนิค ฝรั่งจะเทศแทนนะ ครับโอ้ ต้องคนซื้อมาเนี่ย <laughs> ก็ขอเจริญพรอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มก็ขอกราบขอบพระคุณ พระมหาเถรานุเถระทั้งหลาย ที่มาจากอารามต่างๆทั้งใกล้ไกลด้วยจิตใจที่เมตตากรุณา วันนี้เป็นสิริมงคลมีพระครูสิริกิติญาณวิเทศ หรือพระอาจารย์มหาเริ่มในอดีตของพวกเรา ตอนนี้ก็เป็นพระครูชั้นพิเศษประจำวัดไทย ได้พาคณะสงฆ์จากวัดไทย มารับอาหารบิณฑบาต ซึ่งท่านอาจารย์นี้เองเป็นผู้ชักนำอาตมามาบิณฑบาตที่นี่เมื่อร่วมสิบปีที่แล้วท่านให้กำลังใจท่านเชียร์ ก็เลยได้มาบิณฑบาตกับญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ทางวัดไทยลอสแองเจลิส มีประชาสัมพันธ์งานสงกรานต์ ให้ญาติโยมทั้งหลายนิดหนึ่ง งานวัดไทยสงกรานต์วัดไทยลอสแองเจลิสก็จะมี สิบสองถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ติดต่อจองบูธขายของได้ตอนนี้เหลือสิบบูธ ติดต่อที่วัดไทยลอสแองเจลิส แปดหนึ่งแปด เจ็ดแปดศูนย์ สี่สองศูนย์ศูนย์ แปดหนึ่งแปด เจ็ดแปดศูนย์ สี่สองศูนย์ศูนย์ สำหรับท่านที่สนใจที่จะไปจำหน่ายอาหารในงานสงกรานต์ของวัดไทย สิบสาม สิบสี่ สองวันพร้อมกัน สำหรับวัดไหนจะมีประชาสัมพันธ์ใดๆให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้ทราบ ก็ขอให้แจ้งให้ท่านสาธุชนทั้งหลายกระผมก็ยินดีจะร่วมกันประชาสัมพันธ์ งานบุญงานกุศล แห่งชุมชนไทยของเรา ชุมชนไทยของเราสวยงามมั่นคงเข้มแข็ง ก็เนื่องจากเป็นชุมชนแห่งบุญแห่งกุศล วัดทุกวัดก็คือเป็นเส้นเลือด สายใหญ่แห่งจิตวิญญาณ ของพี่น้องซึ่งกระจายอยู่ตามชุมชนต่างๆ เกิดขึ้นมาด้วยน้ำจิตน้ำใจ วันนี้ อาตมาภาพก็ได้เขียนกลอนเกี่ยวกับเรื่อง เมตตาและสมาธิมาแจกญาติโยมทั้งสิบกว่าแผ่นสำหรับผู้ที่สนใจ แล้วก็ขออนุญาตได้ใช้เวลานิดหนึ่ง อ่านกลอนธรรมะให้ญาติโยมได้ทราบก่อนที่จะได้กรวดน้ำรับพรต่อไป ทุกครั้งที่เรา ถวายสังฆทานเสร็จคุณพิมลมาศก็จะนำแผ่เมตตา อาตมาได้ค้นฟ้าพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าได้พูดถึงอานิสงส์แผ่เมตตาไว้แปดประการ อาตมาก็เลยนำมาเขียนเป็นกลอนไม่ค่อยจะสัมผัสสักเท่าไหร่แต่สื่อได้ว่ามีอานิสงส์ แต่ก่อนอื่นจะต้องให้คำยอความคำว่าเมตตาซะก่อน ความรักใดไร้เงื่อนไขคือเมตตา รักปวงสัตว์ทั่วหน้าไม่เลือกสรร รักเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทุกชีวัน ความรักนั้นมีในใครใจใสเย็น โยมพิจารณาตามไปนะ ทีนี้อีกรอบหนึ่งความรักใดไร้เงื่อนไขคือเมตตา ขณะใดที่เรารักโดยไม่ต้องการอะไร เมตตาเกิดขึ้น รักปวงสัตว์ทั่วหน้าไม่เลือกสรร รักเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทุกชีวัน ความรักนั้นมีในใครใจใสเย็น ที่ถ้าเราแผ่เมตตาทุกเช้าค่ำหรือทุกเวลา จะมีอานิสงส์ดังต่อไปนี้ บุคคลใดในใจมีเมตตา ถึงเวลานอนหลับอย่างเป็นสุข ไม่ฝันร้ายให้สะดุ้งนอนเป็นทุกข์ มีความสุขสดชื่นยามตื่นนอน คนที่เจริญเมตตาถึงที่สุดทั้งมนุษย์และอมนุษย์ก็จะรัก เหล่าทวยเทพเทวาจะปกปัก ช่วยพิทักษ์รักษาให้ปลอดภัย อาวุธร้ายทั้งหลายไม่กลายกล้ำ ทั้งไฟน้ำยาพิษฆ่ามิได้ จะปลอดภัยไม่มีอันตราย ถึงคราวตายได้เกิดในพรหมโลกพลัน อันนี้ก็เป็นธรรมสาระที่ฝากท่านทั้งหลายวันนี้ แล้วก็ขยายความอยู่ในซีดีที่จะแจกเรื่องอานิสงส์การแผ่เมตตา บัดนี้คณะสงฆ์มีความพร้อม บัดนี้ท่านสาธุชนทั้งหลายมีกายวาจาใจที่พร้อมแล้ว เพื่อให้ทานที่ได้ให้ไปแล้วเกิดความสมบูรณ์ พวกเราจึงกล่าวคำถวายสังฆทานแผ่เมตตาแล้วรับพรจากพระสงฆ์ต่อไป
เป็นธรรมทานจากแผ่นนี้จะได้โฆษณา
ครับผมด้วยความยินดีและเป็นเกียรติอย่างสูง
ต้องได้ขอไม่ขอให้ไม่ให้มันจะได้ โยมกรุณานะขอขอ นะ
ครับ
แจกจะแจกจะแจกของดีของดี
ขอร่วมกันกล่าวนโมตัสสะพร้อมกันสามครั้งนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ผู้ที่เคยร่วมการงานทั้งหลาย ขอจงได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ และขอน้อมจิต สวดแผ่เมตตาพร้อมกันนะคะ สัพเพสัปตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ
เอ่อก่อนจะได้กรวดน้ำรับพร เอ่อทางชุมชนไทยได้สูญเสีย คุณแม่ละออเนกานนท์ซึ่งมีอายุ เก้าสิบเก้า ปี คืนนี้จะได้มีการสวดอภิธรรมที่วัดไทยลอสแองเจลิสเป็นคืนสุดท้าย พรุ่งนี้ก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่สุสาน Forever และในฐานะเป็นบุคคลสำคัญที่มีใจบุญใจกุศลประจำชุมชนไทย วันนี้พวกเราก็น้อมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คุณแม่ร่วมกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติ สาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนระโสยะตามณิโชติระโสยะถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมันภวันวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวายทนัน เลสเนจังวุธาปจายโนจัต โรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปะลังภวตุสาพมังคลังราคันตุสัพ สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเตอรังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์จากอารามต่างๆ